ครับวันนี้ก็จะมาทำการ ตรวจเช็คซ่อมทีวี Samsung นะครับ เป็น Led lcd นะครับรุ่นนี้เป็น lcd อาการก็คือ หน้าจอครับฟิล์มพอง ฟิล์มเสียนั่นเองนะครับ ลอง เปิดทดสอบระบบข้างในดูนะครับว่า ใช้ได้ไหม อาจจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ข้างในก็ ระบบด้านในใช้ได้นะครับน่าจะเป็นเฉพาะ ฟิล์มด้านนอกเนี่ยครับ ก็จะไปทำการ เปลี่ยนฟิล์มนะครับสำหรับเคสนี้ ครับก็จะทำการถอดฝาด้านหลังออกก่อนนะครับ เพื่อจะไป รื้อ แกะฟิล์มด้านหน้าที่มันพองออกก่อนนะครับ สำหรับ ตัวนี้ก็รุ่นนี้เลยนะครับ lcd แอล เอ สามสองศูนย์ สามสอง ดี นะครับ สี่ศูนย์สาม อี สอง นะครับ สามสิบสอง นิ้ว Samsung โอเคครับเดี๋ยวทำการรื้อ เข้าไปดูกันต่อครับ นี่นะครับถอดฝาหลังออกมาแล้วก็จะเห็น พวกแผงวงจรต่างๆนะครับ ยังดีเลยนะครับยัง ใช้ได้นะครับพวกรุ่นเก่าๆนี่ทนมากเลยนะครับนี่ก็ รุ่นนี้ก็ เกือบเกือบสิบปีได้นะครับยังยังดูดีใช้ได้เลยครับ ประมาณนี้นะครับคือพวกนี้ก็จะไม่ ทำอะไรมากครับเพราะว่าระบบอะไรมันยังใช้ได้อยู่เราก็จะเน้นไปที่หน้าจออย่างเดียวนะครับ ก็จะออกให้หมดแล้วครับเพราะว่าเผื่อเราพลิกกลับมา วาง ด้านหลังลงมันจะโดนพวกนี้เราจะมีอะไรอุปกรณ์ แตกหักเสียหายได้ครับต้องถอดออกให้หมดนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ครับเลือกมาด้านหน้าก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องยก หน้าจอออกมานะครับก็ทำ บนเครื่องนี้เลยนะครับ ทำข้างนอก กลัวจอจะแตกได้นะครับทำอันนี้นะครับปลอดภัยสุดแล้ว การลอกก็ใช้คัตเตอร์นี่ครับ ค่อยๆ แกะ ฟิล์มตัวที่มันเสียออกนี่ครับประมาณนี้ นี่ครับก็ค่อยๆทำครับระวัง จอแตกนะครับ ค่อยแกะค่อยๆไล่ไปนะครับ แล้วก็ ค่อยลอกออก จนหมดนะครับจน หมดทั้งแผ่นเนี่ยครับแล้วเราค่อยมาเก็บรายละเอียดคือ เก็บคราบกาวอีกทีหนึ่งครับ ครับก็จะทำในลักษณะนี้ครับจนจนหมดเลยนะครับ นี่นะครับก็ค่อยๆลอกออกนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ มันก็จะเหลือพวกเศษเล็กๆมันนะครับที่มันไม่หลุดออกไปพร้อมกันก็ ค่อยมาเก็บก็ได้ครับ เอาตัวที่มันออก อันนี้ไปก่อนนะครับ ครับประมาณนะครับเราก็จะเห็นเป็นกระจกนะครับด้านล่าง ครับ ทำไปเรื่อยๆครับจนหมดนะครับ เดี๋ยวดำเนินการก่อนครับ ครับสังเกตดูว่า ตัวที่เราลอกตัวที่มันพองไปแล้วนะครับมันจะมีอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่ครับมันจะดูเรียบยังเรียบอยู่นี่ไม่ยังยังมีอีกนะครับจะเป็น อีกชั้นหนึ่ง จะประมาณนี้ครับ มันจะมีอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งมัน ตัวที่เราลอกออกทีแรกมันมันเสียแล้วนะครับมันพองมันก็เลยหลุดลงไปอีกส่วนหนึ่ง แต่ส่วนนี้ ก็ต้องเอาออกด้วยนะครับ จนเป็นกระจกนะครับ นี่ก็จะมีคราบกาว ก็ค่อยๆเอาออกก็เหมือนกันนะครับใช้คัตเตอร์ แซะๆออกค่อยๆทำไปก็ หลุดออกหมดแล้วครับ ครับผมก็มีเทคนิค เล็กน้อยแนะนำอีกอย่างนะครับ เราใช้ใบมีด ที่มันหักนะครับ เศษใบมีดเรา ค่อยๆแซะ ตรงนี้ครับ มันจะ หลุดง่ายออกง่ายกว่าไอ้ที่เป็น เป็นแบบ แบบมีดลักษณะนี้นะครับ ซึ่งแบบนี้มันมันไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับที่ผมลองดูแล้ว แต่ตัวนี้จะจะเหมาะสำหรับขูดคราบกาวนะครับ ตัวนี้ แต่ถ้าเป็นในลักษณะนี้ตัวนี้จะใช้ดีกว่านะครับลองเพื่อนๆก็ลองลองลองทำดูครับ ชอบแบบไหนก็ลองลองทำดูได้ครับ แต่สำหรับผมผมก็ว่าตัวนี้ครับมัน มันเข้ามุมเข้าอะไรแล้วมัน มันหลุดง่ายกว่านะครับ แซะง่ายกว่า ประมาณนี้ครับ ก็ นี่ครับ นี่ครับส่วนที่หลุดลอกออกมา ค่อยๆดึงไว้นะครับมันมันจะเหนียวมากเลยนะครับ ดึงพรวดเดียวเลยไม่ได้นะครับเพราะว่าอาจจะ จอแตกได้นะครับ ครับหลังจากลอกส่วนที่ เป็นฟิล์มออกจนหมดแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ ลอกคราบกาวนะครับ เพื่อนๆจะใช้ทินเนอร์หรือว่าน้ำยาลอกกาวก็ได้นะครับ ก็ สโลมมาเลยครับ แล้วก็ค่อยๆขูดออกนะครับ ตามที่กะมาเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ นี่ครับ เป็นคราบกาวครับ ก็ใช้น้ำยาลอกหรือว่าทินเนอร์ก็ได้ครับ จนออกหมดจนจนจอใสเลยนะครับ แล้วเราค่อยทำการ ติดฟิล์มใหม่ลงไปครับ ใช้เวลานานเหมือนกันครับกว่าจะเสร็จ ก็ สำหรับมือใหม่ครับ ก็ลองลองทำดูครับ เผื่อเป็นของตัวเอง คิดว่าก็น่าจะพอทำได้นะครับ ครับหลังจาก ทำการทำความสะอาด คราบกาวออกหมดแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะใสเลยนะครับ เพราะมันเป็นกระจก ทีนี้ก็พร้อมแล้วที่จะนำฟิล์ม ตัวใหม่มาติดนะครับ ครับก่อนติดฟิล์มเราก็มาเปิดลองกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กแล้วลองดูจอก่อนนะครับ อ่า นี่คือ ลักษณะ ที่ไม่มีฟิล์มนะครับ ก็จะเป็นจอขาวๆแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็นำฟิล์มตัวใหม่มาติดก็ น่าจะใช้ได้แล้วครับ ครับต่อมาก็เป็นขั้นตอนการติดฟิล์มแล้วนะครับ ก็ ฟิล์มก็จะมี สองด้านนะครับ ด้านหนึ่งจะเป็นฟิล์ม ที่กันรอยนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเป็นกาวครับ ก็ไม่ยากครับ เราก็แค่ติดด้านที่มีกาวลงข้างล่างครับ ส่วนตัวนี้ก็ลอกทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ควรจะ ติด รีดฟิล์มระหว่างที่มีฟิล์มตัวนี้อยู่นะครับ เพราะว่าบางที มันเป็นฟองอากาศเราจะมองไม่เห็นครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นลักษณะว่าเป็นแบบนี้ครับ เป็นฟองอากาศอยู่แล้วครับ เราควรจะดึง ออกก่อนแล้วก็ค่อยรีด ตัวที่เราจะใช้งานนะครับ เพราะว่า มันเกิดฟองอากาศช่วงไหนเราจะได้เห็นครับ เราจะได้ ไล่ออก ได้ครับ เทคนิค ง่ายๆนะครับ ก็ เราก็วางแผ่นฟิล์มให้ balance หน้าจอที่เรา ต้องการนะครับ ระหว่าง สี่มุมต่างๆนะครับ ให้ให้ให้ balance กันแล้วก็พอดีนะครับ แล้วก็ยึดด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ครับ จะได้ประมาณนี้ครับ เราก็ยึดแล้วก็ รีดให้เรียบเลยนะครับ ก็มี ตัวนี้ช่วย ประคองนะครับ เพื่อ ไม่ให้ ฟิล์มมัน ปิดทีเดียวเลยครับ เพราะว่าถ้าเป็นลักษณะนั้นมันจะเกิดฟองอากาศนะครับ เราก็ค่อยๆ รีดไปนะครับ ตัวดึงฟิล์มด้านล่างนะครับ ตัวนี้ จะเห็นได้ว่า แผ่นฟิล์มที่เราติดกาวนะครับ ตัวนี้เราจะ ค่อยๆดึงนะครับเห็นไหม ค่อยๆดึงออกนะครับ ไหลๆไปเรื่อยเราก็ค่อยรีด รีดไปนะครับ โดยมีเจ้าตัวนี้ประคองอยู่นะครับ มันจะได้ไม่ ไม่พับเรียบไปทีเดียวเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับก็ รีดไปเรื่อยๆครับ ใช้ตัวนี้ ใช้ฟองน้ำรีดนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็น เทคนิคเล็กน้อยนะครับสำหรับ ทำคนเดียวครับ ก็แน่นอนครับออกมาสวยงามแน่นอนเพราะว่า จากที่เคยทำมา มันใช้ได้นะครับ โอเคครับผมก็จะไปดำเนินการแล้วก็ ทำให้ เต็มหน้าจอเลยครับ ครับหลังจากติดเสร็จแล้วก็จะออกมา เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับใช้ได้ครับ ต่อไปก็เป็นการประกอบแล้วก็ มาลองดูภาพกันครับ ดำเนินการครับ ครับหลังจากประกอบเสร็จแล้วก็จะเห็นได้ว่า หน้าจอเรียบ สวยงามดีนะครับ เรามาลองเปิดเช็คดูภาพกันครับ อ่าโอเคนะครับ ภาพก็ออกมา สีสวยสดใสสวยงามครับ โอเคครับก็ถือว่าผ่านนะครับ เคสนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่เปลี่ยนฟิล์มหน้าจอนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ กับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ที่กำลัง ฝึกทำอยู่นะครับ เผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ลองทำดูนะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่ ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ